ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ หก เดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ผมดีเจต้นพร้อมทีมงานลูกทุ่ง เอ จี นะครับ ไม่จะเป็นดีเจปุ๊นะครับ
ครับ ครับผมดีเจปุ๊
ดีเจวุฒิครับ
ดีเจวุฒิเมืองอุบล
ครับ
ครับ
แล้วก็มีดีเจหนึ่งเป็นตากล้องครับ วันนี้มาครบทีมกันนะครับ
ครับ
ได้มาเยี่ยมเยียนเกษตรกรที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทรากแก้ว เอ จี Group นะครับ อยู่ที่บ้านอะไรครับคุณป้า
บ้านน้องโกด
ครับเบาเล่าก็ได้เด้อ
บ้านน้องโกด
ตำบลหยังเนาะ
เว้าลาว
ตำบลอิหยัง
ตำบล
อีสาน
แม่
ประสาสุขสันต์
ประชาสุขสันต์เนาะอำเภอ
เออ
อำเภอลานกระบือ
ลานกระบือ จังหวัดกำแพง
จังหวัดกำแพงเพชร
จังหวัดกำแพงเพชร
กำแพงเพชรกันเนาะ
จ้า
เอาแนะนำตัวนิดนึงครับ คุณป้าคุณลุงชื่ออะไรครับ
ชื่อสายชื่อจริงชื่อเล่นคือชื่ออี
ลุงอีเนาะคนจะรู้จักลุงอีป้า
ลุงอี เออ ครับลุง
คุณป้าอะไรนะ
บ้าน
ปาเนียมจันหอม
ป้าเนียมจันหอมเนาะครับผม วันนี้ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ เอ จี ครบครบเซตทั้งปุ๋ยเม็ดปุ๋ยทางดินปุ๋ยขี้ค้างคาวพร้อมด้วยเลยวันนี้ครับ เปิดตัวปุ๋ยตัวใหม่ เราได้ใช้เป็นแปลงแรกที่นี่นะครับเนาะข้าววันนี้พอใจไหมข้าวออกรวงอีกไม่กี่วันจะได้เกี่ยวแล้ว สองสามวันจะได้เกี่ยวพอใจบอ
พอใจอยู่พอใจ
อืม
พอใจเนาะ
ว่ามันดีอยู่นั่นล่ะ
พอใจว่ามันดีก็ทุเทีย
ข้าวดี
เออว่ามันดีอยู่แหละ
เห็นว่าเขาจะมาซื้อเป็นข้าวปลูกกันเลยนี่
อ่า เขามาจองพันสองเอาสองเจ้าเอาคนละอุ่มละอุ่มนะ
เออ
คนละอุ้มเลยเนาะจองเป็นข้าวปลูก
อ่าคนละอุ่มคนละอุ่ม
เออเออ
เลย ข้าวเม็ดสวย
ครับ จักไร่ครับนี่
นะครับ
ทั้งหมดจัก
ทั้งนี้สิบเอ็ด
ก็ฟัง
ไร่
ไร่
ฟังทางนี้
สิบเอ็ดไร่
อ๋อรวม รวมทั้งหมด
รวมทั้งหมดเลยครับ
สิบเอ็ดไร่สองงาน ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ฟังแบบมันมีแปดเลย
ทั้งหมดมีแปด
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดไร่
แปดไร่
เนาะ โอ
ยี่สิบแปด้ไร่เนาะแล้วข้าวปลูกพันธุ์อะไรครับเนี่ย
ขอขอมีเก้า
ขอขอยี่สิบเก้าชัยนาทยี่สิบเก้าเนาะ
ขอขอใช้หน้ามีเก้า
ออกชัยนาทยี่สิบเก้านะครับผมอายุจริงๆมันประมาณกี่วันครับเนี่ย
ร้อยห้าวัน
ร้อยห้าวันเนาะ
หาวันวันละครั้งนี่แหละ
ร้อยห้าวันเกี่ยวได้ร้อยห้าวันเกี่ยวได้
ครับผม อ๋อ ร้อยห้าวันถึงกำหนดเกี่ยวได้เลย
เกี่ยวได้เลย
แล้วรุ่นนี้เห็นว่าได้มีการได้ใช้ปุ๋ยขี้ค้างคาว เอ จี Turbo ของบริษัทลาดแก้วตอนข้าวเล็กเห็นว่าเอามาทดสอบกี่กระสอบนะ
เอามาสองสอบ
สองกระสอบ
อืม
อืมสองกระสอบ
เนาะ ไปหว่านประมาณสี่ไร่ใช่ไหมครับ
ประมาณสี่ไร่นี่ล่ะ
แต่รู้สึกว่าถูกใจตอนข้าวท้องนี้ไปเอามากี่กระสอบ
ครับ
ใจ
นะครับ
ตอนเขาที่วันที่สองนี่ไปเอามาอีกยี่สิบลูก
เออเอาหกล้อไปเอาเองเลย
ยี่สิบลูกเลย
เอาหกล้อไปเอาเอง
เห็นแล้วเห็นอยู่ที่ร้านเลยเออ <laughs> ถูกใจ
เอาหกล้อไปเอาที่เซ็นเตอร์กันเลยบอก
เอาหกล้อไปเอาเองมา
ถูกใจมาก ครับยี่
แล้วแปะ
มาบวกกับ
ยี่ยี่สิบกระสอบบวกยูเรียไปเท่าไหร่ครับ
บวกยูเรียสี่ลูก
อ๋อ
สี่ลูกเนาะ
อ๋อยี่สิบแล้วนะ
สี่ลูกยี่สิบลูกห้าลูกต่อลูกยูเรีย
ยี่สิบ อ๋อห้าลูกต่อลูกหนึ่งหนึ่งกระสอบยูเรีย
อืม
หนึ่งหนึ่งกระสอบ
ถือว่าประหยัด
อ่า
ยูเรีย
ปุ๋ยเคมีเยอะเนาะ
หนึ่งต่อห้าเลยนะ
อืม
อัน
ครับผม
ประหยัด
เคโบน่ะห้าลูก
มาหว่าน อ่าเทอร์โบห้าลูก
อันนี้ ลูกหนึ่งปุ๋ยเคมีลูกหนึ่ง
อันนี้ลูกหนึ่ง อ่ายูเรียลูกหนึ่งเนาะ
นี่ละว่านก็ได้ซ้ำนี่ละ
ครับผม
อืม
กะวันพอใจอยู่ดอก
พอใจเนาะ
ครับ
น่ะ
แล้วแล้วได้ฉีดปุ๋ยทางใบปุ๋ยน้ำสูตรข้าวเล็กไปกี่ครั้งครับ
เอาบ่แม่น
ข้าวเล็ก
เขาเรียกสองครั้ง
สองครั้งเนาะ
เราก้อนที่ท้องอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ครั้งหนึ่ง
เออเรามาชุดข้าวตั้งท้อง
เออ มาชุด
อ่า
ตั้งท้องนี่ละครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เป็นข้าวเป็นเม็ดน้ำนมอีก
นำนมอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งเป็นเบียดเสร็จข้าวเล็กสองครั้งข้าวตั้ง
แล้ว
อืมอืมอืม
ท้องชุดที่ถือกันอยู่นี่สองครั้งเนาะ
อืมสองครั้ง
ครับผมแล้ววันนี้ผลอ่า ข้าวที่ออกมาวันนี้พอใจไหมดูจากรวงข้าวคุณป้าอีก
พอใจคักอยู่
พอใจมากเนาะจนคนมาขอ
อืม
พอใจ
ซื้อเป็นข้าวปลูกเลย
ครับ
แต่ว่าเขามาขอพันธุ์แล้วผู้ใดก็อยากได้แต่ว่าบ่ให้เขาซื้อถ้าให้เขานี่บ่ได้
ครับ
เบิร์ดเลยบ่
บ่ได้ขาย
บ่ได้ขายเลย
บ่ไม่ได้ขายข้าวเลยนะครับ ต้องเอาเก็บไว้ขายด้วยเนาะ
เขาเอาเบิด
ราคาเขาดีอะขายนะป้าเนาะ
เขาเอา ที่
เออ
ตัดแล้วนี่สิเอาให้เอาเก้าพันผู้นี้นี่
บ่
เออ
โอ
ขายเกวียนละเก้าพัน้เลยแล้วนี่
เขาไก่เก้าพันเลยเด้
โอ้ขายกระปุกได้
โอ
เก้า
เกวียนละ
้
พันเขาก็เอา
เก้าพันเอาไหมเขาเอาไหมเก้าพัน
เขาเอาเมื่อเช้าเขาก็มา
ครับ
โอ้เก้าพันนี่เอาเลย
เขาเอา เขาจะเอาอุ้มหนึ่ง
อ๋ออุ้มหนึ่งเนาะ
ครับ ยี่สิบแปดไร่เนี่ย
ครับผม
กะว่าสิได้น้ำหนักประมาณการเท่าใดเราพอใจกะ
อ่าในใน
ประมาณ
กะกะ
ใจครับตั้งใจ
กะ
ในใจ
อยากจะได้เท่าไหร่จากประสบการณ์เราทำมาเนี่ย
จักเกวียนนะครับป้าตอนนี้
ประมาณนี้หาเกียนแล้ว
มีผาเตียนบ่
ห้าเกวียน
ดีบ่ดีได้หลายกว่านั้น
เดี๋ยวรอลุ้นน้ำหนักกันโอ้
อ๋อ เผลอๆจะเยอะกว่านั้น แต่ถ้ายี่สิบห้าเกวียนนี้พอใจ
เออ
พอใจเลยเนาะ
ไหม
พอใจ
โอ
ถ้ายี่สิบห้าเกวียนนี้ก็ถือว่าพอใจเนาะ
้
พอใจแล้ว
ครับ
สังเกตว่าพวกเขาเป็นได้ป้าเนาะรุ่นนี้ยี่สิบห้าเกวียน
สวยไหมเม็ดข้าวใสดีไหม
อืม
มีเขากับพ่อใส่ได้อยู่
ดูจากรวงข้าว
ครับ
ใช้ได้เนาะเม็ดใสดีเนาะ
ถ้าบ่ถอดตัวนั้นเต้งอาจสิแตกกับย่านน่ะนะกลัว
โอ้ครับ
งานจัด
กลัวย่าน
ก็เลยปรับสูตรนิดหน่อย
ก็เลยปรับสูตรออก
มื้อหน้าบ่ต้องถอดเด้อมื้อหน้าใส่เต็ม max เลยบ่ต้องย้าน <chuckles>
ปรับสูตรอยู่นิดหน่อยแต่รุ่นหน้านี้ที่นี่เม็ดข้าวไม่แตกรับประกัน
เต็ม max เลย
นา
ครับเม็ดสวย
เออ
นาก้อนไปว่างหันบ่ได้ถอด
ครับผม
อ้วน แต่ว่าบ่แตกอ้วน
อ่าไม่แตก
อืม นั่นล่ะๆ
อ้วนขาว
อ่าไม่ต้องถอด
มันจั่งบ่แตกบ่
ทุนทุน
เลยครับฮอร์โมนที่นี่รับประกัน
ต้องย้านเออ
เนี่ย
คุณภาพเม็ดไม่แตก
ครับ
ครับ
เนาะ
กลัวแตกก็เลยบ่กล้าใส่ถอดสามตัว
ครับ แล้วรุ่นหน้าเห็นว่าสั่งจองตัวนี้ไว้สี่สิบกระสอบเลยใช่ไหมครับเนี่ยอ๋อจะเอาสี่สิบลูกเลยเดี๋ยวจะไปเอาเอง
สี่สี่สิบลูกสิเอาสี่สิบลูกเดี๋ยวรถหกล้อไปเอาเองบ่ต้อง
โอ้บ่บ่ต้อง
เลย
ไปเอาเอง
มาส่งเลย
สี่สิบลูกเลยถูกใจมากปุ๋ย
เกี่ยวเขานี่แหละไปเอามา
มูลค้างคาวเอจี Turbo
นั่นแหล้วอืม
นะครับเอาเดี๋ยวยังไงทีมงานลูกทุ่ง เอ จี คงจะได้ติดตามผลอีกไม่กี่วันจะกำหนดเกี่ยวแล้วนะครับ เพียงสอง
จ้า
ครับ
ถึงสาม วันนี้จากแปลงนี้จะได้เกี่ยวว่า ยี่สิบแปด ไร่ของลุงอีลุงสายป้าเนียมจันหอมจะได้ทั้งหมดกี่เกวียนนะครับ เดี๋ยวคงได้
อืม
จ้า
ติดตามผลให้อีกทีหนึ่ง
แฟนเพลงแฟนรายการด้วย
รู้สึกว่าได้ฟังรายการประจำไหมครับ
อ่าเป็นแฟนเพลงแฟนรายการ
อืมใช่
ฟังประจำ
โอ้ฟังประจำเลยว่าซั่น
ฟังประจำด้วย
ฟังประจำอย่างนี้
อ่า
บอกแปรๆยังจะไม่เห็นตัวอยู่นี่
ได้ฟังลูกทุ่ง เอ จี ประจำด้วยนะครับ เป็นแฟนเพลงทั้งสองท่านเลย
ผู้นี้ที่เนี่ย
<chuckles> แม่นบ่
หัวนี่เป็นตานายเนี่ย
อ๋อ
หัวสัน
<laughs>
ชอบเสียงหัวเราะดีเจวุฒิด้วย
โอ้ยสอบเสียงหัวรอ
ดีเจวุฒิบ่เดี๋ยวสิมอบเพลงให้
ดีเจวุฒิเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวจะ
ร้องเพลงตามเขาอีก
นั่นเห็นบ่
เออนั่น
แฟนเพลงประจำ
แฟนเพลงประจำ
อา
อืม
อ้าวครับ
พร้อม
ๆ อ้าว
วันนี้ต้องขอบคุณคุณลุงทั้งคุณป้าด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวยังไงได้ติดตามผลอีกทีหนึ่งครับวันนี้ขอบคุณ
ครับครับ ขอให้ได้ข้าวหลาย
จ้า
ๆ
ครับ
อ๋อขอบคุณ
เด้อครับ